อยู่รายการท้าดวลเทพนะฮะ
วันนี้เราก็จะมาท้าสำหรับ
มึงจะกินทำไมอะนาฬิกาซิลิโค
กับน้ำ
นกับนำเย็นเย็นนะฮะ
เย็น้เย็น มาครับ
เอา นี่เอานี่ครับ
น้ำเย็นเย็น
น้ำเย็นๆกับนาฬิกาซิลิโคนใส่แม่ง
ใส่
ลืมบอกไปนะ
คลิปนี้
คลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอาจจะมีคำหยาบอยู่บ้างก็ขอโทษด้วยนะครับ
เรากล้ากิน เราสามารถกิน แน่จริงมึงกินกล้ากินขี้นกไหมล่ะ
เราสมควรที่จะดูในจักรยานนะครับคนปั่นจักรยานเวลาดูนะครับ
เลือดออก
<laughs> ก็ได้เวลา
นะครับใส่แล้วครับ
เอาใส่ลงไปเรียบร้อยเราจะมาตัดคลิปจนถึง1
เฮ้ย
นาทีแล้วครับเริ่มได้ ตัดคลิปเลย ไปนะครับเดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกัน
ตอนนี้เราก็ครบ2 นาทีเนาะเมื่อกี้เราบอกว่า1 นาทีแต่นี่แม่งถ่าย2 นาทีเลย เอามาดูนาฬิกาซีลิโคนอ่ะคุณ แม่หน้าน้องเอิร์ธมาด้วย นี่
มือหน้าน้องเอิร์ธมาด้วย
ไปดูเปิด
อุ้ยจุ๊บโดนขา ดูเปิด เอ้
ได้เลยว่ะ
ย
แค่นี้ก็จบ็คลิปเพียงเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
ก ท้าพิสูจน์นะครับว่า
พอ
นาฬิกาซิลิโคนมันสามารถ
อยู่ในน้ำได้นะฮะ
สู้กับน้ำ นะครับ มาครับบ๊ายบาย
คลิปต่อไปจะเป็นไรบ๊ายบายนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย